สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะพามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง Toyota ไมตี้เอ๊กซ์ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ โดยใช้ เครื่องมือพิเศษนะครับ ที่ผมทำประดิษฐ์ขึ้นมานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ให้เครื่องยนต์ร้อนแล้วก็ ดับเครื่องนะครับ ให้ สักพักหนึ่งให้เครื่องยนต์อุ่นๆนะครับ แล้วก็ จะ ขันน็อตนะครับ ใต้อ่างนะครับ เบอร์ 14 นะครับ ด้วยประแจนะครับ หรือจะเป็นลูกบล็อกก็ได้นะครับ ก็ใช้ประแจหรือลูกบล็อกก็ได้ครับ เบอร์ 14 ก็ขันตรงข้างใต้นะครับ เราไปดูกันนะครับ ตำแหน่งข้างใต้นะครับ ว่าเป็นยังไง ก็จะพามาชมนะครับน็อตเบอร์ 14 ใต้อ่างนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จัดการนะครับ เตรียมตัวขันน็อตออกได้เลยนะครับ ด้วย ลูกบล็อกเบอร์ 14 นะครับ ก็ จะลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่าพื้นที่คับแคบนิดหน่อยนะครับ ถ้าหาก เข้าไม่ได้นะครับ แนะนำให้ยกแม่แรงขึ้นได้นะครับ สำหรับผมผมพอมุดได้อยู่นะครับ ก็ เข้าไปขันได้อยู่นะครับ ก็หาภาชนะนะครับ รองน้ำมันเครื่องนะครับ ระวังอย่าให้เลอะนะครับ ผมจะใช้กระดาษรอง ข้างล่างนะครับ เพื่อไม่ให้พื้นเลอะ หลังที่น้ำมันนะครับ ออกจากท้องอ่างหมดแล้วนะครับ ก็ เอาภาชนะออกได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ทำความสะอาดน็อตนะครับ แล้วก็ขันคืนที่เดิมได้เลยนะครับ พื้นที่อาจจะคับแคบนิดนึงนะครับ ก็ ถ้าใครมีแม่แรงก็ยกแม่แรง ฝั่งขวาขึ้นได้เลยนะครับ ก็ขัน ปิดได้เลยนะครับ ก็พอตึงๆนะครับ อย่าแน่นเกินนะครับ ระวังเกลียวหวาน ต่อไปผมจะใช้เครื่องมือนะครับ ที่ผมทำขึ้นมานะครับ ขันไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจาก ภาพในเฟรมนี้ มันกระตุกนะครับ ผมจะใช้โซ่นะครับคล้องจากข้างล่างนะครับ แล้วก็จะหมุนออกได้เลยนะครับ หมุนออกได้เลยนะครับ ถ้าหากรัดแน่นเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะใช้ เครื่องมือที่ผมทำนะครับ หมุนมา มันก็จะออกง่ายนะครับ หลังจากที่มันหลวมแล้วนะครับ เราก็จะใช้มือหมุนได้เลยนะครับ สังเกตนะครับ ใช้มือหมุนก็ออกง่ายๆเลยนะครับ ไม่ได้แน่นอะไรนะครับ หลังจากที่มันหลวมแล้วนะครับ หมุนออกมันก็จะหล่นลงเลยนะครับ ก็ หลังจากที่มันหล่นลงแล้วนะครับ ก็ดึงออกได้เลยนะครับ ระวังเลอะนะครับ เพราะว่ามีน้ำมันเครื่องนะครับ อยู่ในไส้กรองเต็มเลยนะครับ ผมก็ จะใส่ กรองน้ำมันเครื่องตัวใหม่นะครับ เข้าไปนะครับ ผมจะใช้ผ้าเช็ดนะครับทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ตอนนี้มือผมเปื้อนน้ำมันแล้วนะครับ ลื่นมาก ผมต้องไปทำความสะอาดมือผมนะครับ ล้างมือให้สะอาดนะครับ แล้วผมก็จะใช้มือนะครับสดๆนะครับ หมุนให้ตึงมือเลยนะครับ ไม่ต้องใช้โซ่ขันแล้วนะครับ เอามือเราให้ตึงที่สุดก็ใช้ได้แล้วนะครับ ไม่รั่วแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับ เพื่อให้น้ำมันไหลลงออกมาให้หมดนะครับ เสร็จแล้วก็เช็ดทำความสะอาดนิดนึงนะครับ แล้วก็ปิดฝาได้เลยนะครับ ก็ปิดพอตึงๆมือนะครับ ไม่ต้องแน่นมากเท่าไหร่ครับ พอตึงๆ ผมก็จะดึง ก้านวัดน้ำมันนะครับ มาเช็คดูนะครับ สำหรับ ไมตี้เอ๊กซ์ นะครับ ผมจะเติมแค่ 6 ลิตรนะครับ เหลืออีกกระป๋องผมก็จะเก็บไว้เติมเวลา ถ้าหากเกิดว่าน้ำมันมันแห้งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเก็บไว้เติม สำหรับเบอร์น้ำมันเครื่องนะครับ ผมจะใช้เป็นเบอร์ 40 นะครับ หรือว่าถ้าหากเครื่องรถท่านหลวมแล้วก็ไปเบอร์ 50 เลยก็ได้นะครับ ต้องใช้น้ำมันเครื่องของทั่วไปธรรมดานะครับ อย่าไปใช้ของคอมมอนเรลนะครับ ก็ เป็นสูตรของธรรมดานะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ แต่เกรดน้ำมันเครื่องจะใช้แบบธรรมดาหรือกึ่งสังเคราะห์หรือ สังเคราะห์แท้ก็ตามงบของท่านได้เลยนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ ก็จะอยู่ในสภาพแบบนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ